สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับเกี่ยวกับการเรียนรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จตามวัด แล้วก็พระเกจิอาจารย์ทั่วไป ที่เราชื่นชอบศรัทธาและบูชากันนะครับ สำหรับวันนี้เรามาพบกันกับเหรียญ หลวงปู่ฝั้นอาจารโรนะฮะ ใครมีเหรียญนี้บ้างก็ แนะนำมากันได้นะครับ ติชมกันเข้ามาได้นะครับ เหรียญนี้ <coughs> เป็นเหรียญรุ่นแรกของอาจารย์ฝั้นปีสอง ห้าศูนย์เจ็ดนะครับ อ่า เรามาดูจุดตายนะครับ เอา เอาจุดตายที่ ที่เซียนใหญ่แล้วกัน ที่เซียนใหญ่ก็ พูดถึงว่าจุดตายสองจุดนี้ ถ้าไม่มีสองจุดนี้นี่ตีเก๊ไปเลย นะครับ ในจุดแรกก็คือจุดนี้ฮะ จุดอยู่บริเวณปลายคางนะฮะ ขีดมาเนี่ยเห็นไหมฮะ จะเป็นเส้นเล็กๆ นี่จุดที่หนึ่งครับ จุดที่สองครับ คือจุดนี้ เนี่ยฮะ จะมีเส้นข้างนี้ อันนี้ถือเซียนก็ถือว่าเป็นจุดตายสำคัญ อ่า ถ้ามีสองจุดนี้เนี่ย <coughs> ถ้าแท้ก็แท้ ถ้าเก๊ก็เป็นเก๊ที่เหมือนมาก ประมาณนั้น นะครับ ดูนะครับเนี่ย เส้นตรงบริเวณตรงกลางจะมีเส้นเล็กๆ นี่นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับจุดตายเขา นะฮะ <coughs> อันนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญ ทองแดงนะครับ ลม ลมดำ อันนี้ มัน มันก็มี ความน่าสงสัยโดยเฉพาะผมนี่แหละครับ ผมจะเป็นคนขี้สงสัยอยู่ อ่า ว่าทำไม อ่า ที่เซียนๆเขากล่าวกันว่า เหรียญอาจารย์ฝั้น นะครับ มีบล็อกเดียวที่เป็นปีในปีสอง ห้าศูนย์เจ็ดนี้ เนื้อ ทองแดงกับเนื้ออัลปาก้า ก็คือบล็อกเดียวกัน แต่ผมสงสัยว่า ทำไมบล็อกเดียวกันแล้วทำไมตำหนิ จึงไม่เหมือนกัน ทั้งๆที่เซียนนั้นก็พูดเอง ผมมีคลิปมีหลักฐานมี ที่ได้ที่ได้บันทึกไว้อยู่นะครับ ผมก็งงก็สงสัยว่า ไอเหรียญอัลปาก้า นะครับมีจุดตำหนิอะไรบางส่วนนี้เหมือนกัน แต่บางจุด ทำไมมันไม่เหมือนกันมันจึงแตกต่างกันที่เชิญแต่เซียนบอกว่าคือบล็อกเดียวกัน สงสัยไหมครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังอีก เนี่ย บอกว่า เหรียญ อัลปาก้า คำว่าวัดตรงนี้เนี่ยมหาอากาศ จะจะบี้แบนไป จะบี้แบนไป แล้วก็ ตัว อักษรตัวนี้จะมีติ่งมีขีด นะฮะทั้งตัวบนตัวล่าง อันนั้นเป็นเหรียญอัลปาก้าแต่ทีนี้พอเขาไปพูดถึงเหรียญ เหรียญทองแดง กลับกลายเป็นว่าเหรียญทองแดงที่เขาโชว์ขึ้นมานั้น ไม่มีแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้เลย ไม่มี และที่บอกว่าเป็นตัวติ่งเป็นตัวติ่งตัว ขอบเหรียญนี้ยื่นขึ้นมา มันก็ไม่ตรงกัน ไม่ตรงกันเลยแหละครับถ้าสังเกตดูดีๆนะจับดี ดูผิวเผินฟังฟังไม่ละเอียดนี้ก็ ก็จะเออออกันไปตามนั้น แต่ถ้าดูจริงๆแล้ว มันจะไม่เหมือนกันเลยครับ แปลกนะว่าเหรียญอัลปาก้ากับ เหรียญทองแดงเนี่ยก็พิมพ์เดียวกันแต่ทำไม เวลาพิมพ์บล็อกไปอยู่ในเปลี่ยนเป็นเนื้อโลหะเป็นเนื้ออัลปาก้า มันจึงมีติ่งแต่พอลงในเหรียญปั๊มลงในเหรียญทองแดงเนื้อเนื้อทองแดง กลับไม่มีติ่ง นะ จะเป็นตัวอักษรตัวไหนก็ตามนะ ก็เป็นไปแบบนี้เลย งงไหมล่ะครับคราวนี้ สรุปคือเหรียญไหนเหรียญแท้ ผมก็ไม่ฟันธงครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่เซียน ท่านใดลองติดตามก็ลองติดตามดูเซียนดังๆดูครับแล้วก็เข้าไปดูว่า มันจริงอย่างที่ผมพูดไหมว่า อันนี้ผมยกแค่ตัวอย่างนะเดี๋ยวยกหลายตัวอย่างเดี๋ยวจำไม่ได้ ให้ยกตัวอย่างดูแค่อักษรตัวนี้ นะถ้าใช้กล้อง พัน เอ็กซ์ เนี่ยนะ พันสองร้อย เอ็กซ์ ก็จะเห็นชัดหรือใครจะใช้แว่นส่องธรรมดาก็ได้ครับก็จะเห็น แต่เป็นเนื้อโลหะของเซียนนะอันนี้พูดถึงของเซียนนะถ้าเป็นโลหะเนื้อทองแดงไม่มีติ่งครับ จะไม่มีติ่งแต่ถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้า จะมีติ่งครับ จะมีติ่งในตัวอักษรต่างๆมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์ฝั้นนะครับวัดป่าถ้ำขามนะ สังเกตได้ดีนะครับ จะมี ก็แปลกดีนะครับ บล็อกเดียวกัน พอใช้เนื้อโลหะต่างกัน จุดตำหนิ ก็ดันไม่เหมือนกันแต่บอกว่าเป็น บล็อกเดียวกันอันนี้ก็งงกันไปตามระเบียบ ลองศึกษาดูครับอย่าเชื่อผมต้องต้องศึกษาดูให้ดี นะครับก็ไม่รู้เหรียญใครเหรียญแท้เหรียญใครปลอมก็เท่านี้ นะ แต่ถ้าอยู่ในมือคนธรรมดาทั่วไปก็เก๊ไว้ก่อนแล้วกัน อ่าเป็นไปตามธรรมเนียมระเบียบ อ่า นี่เห็นไหมครับ ในขอบด้านข้าง มีรอยฟันเลื่อย นะ อืม ใครไม่งงแต่ผมงง เพราะผมจับจุดได้ว่ามัน <laughs> มันทำให้ให้เกิดการงงได้นะครับ สังเกตดูดีนะครับอันนี้ผมจะชี้แค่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 จุดเดียวเพื่อ ให้ให้ท่านผู้ชมลองไปสังเกตดูว่า ถ้าใครมีเหรียญพระอาจารย์ฝั้นเนี่ยฮะรุ่นปีสองสี่สองห้าศูนย์เจ็ดเนี่ยฮะ วัดถ้ำขามนะครับ ให้จำอักษรตัวนี้ไว้ตัวอักษรนี้จะมีติ่งนะฮะ ตัวเขตตัวมุมนี้ ในขอบเหรียญนี้จะมีรอยปลิ้นขึ้นมานะฮะ ถ้าที่ใช้แล้วถ้าที่ผ่านการใช้แล้วก็จะไม่มี แต่ที่เซียนก็บอกว่าบางเหรียญมีบางเหรียญไม่มีอ้าวอันนี้ก็งงกันไป นะแต่ผมจะเปรียบเทียบระหว่าง เนื้ออัลปาก้ากับเนื้อทองแดง มัน มันหลายจุดมากคือ มันทำไมไม่เหมือนกัน <laughs> เออเอาบอกรุ่นเดียวกันบล็อกเดียวกันแต่มันไม่เหมือนกันอันนี้ก็งงไปตาม เอ่อ <laughs> เอาเรียกว่างงแล้วกันนะงง เอ่อ แต่ไม่ถึงขั้นเมานะ งงเอาแค่งงพอ กล้องนี้อาจจะไม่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 ชัดเท่าไหร่นะ ก็ไม่ได้ซูมแบบใช้กล้องพันเอกขึ้นไป นะแต่จริงๆแล้วคือเหรียญอาจารย์ฝั้นท่านท่านดูง่ายนะไม่ไม่ไม่ได้ยากเท่าไหร่ นะแต่ถ้าคนรุ่นใหม่ก็อะไรก็จะเหมือนกันหมดนะไม่ไม่ว่าจะเป็นพระ เนื้อดินเนื้อผงเนื้อชินอะไรก็แล้วแต่นะฮะเหมือนกัน ถ้าเราจับจุดจับอะไรได้เราก็จะเห็นแต่แต่ว่า ก็แล้วแต่นานาจิตตัง จะให้ทุกคนมีความรู้เท่ากันได้ตามนี้ก็ได้ก็ว่ากันไป แล้วแต่ระบบการตลาดนะ ใครมือยาวสาวได้สาวเอาก็ว่ากันไปนะไม่ได้ว่ากัน แต่เรามาศึกษาร่วมกันได้นะไม่มีถูกผิดนะไม่มีถูกผิด เรียนรู้กันได้ครับ ท่านใดเข้ามาชมก็ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นการเปิดโอกาสที่จะพบกันในคลิปต่อๆไปกับการเรียนรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จสามวัดหรือว่าพระเกจิอาจารย์ทั่วไปนะครับ ที่เราชื่นชอบเราศรัทธานะครับเรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับ แล้วพบกัน โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามา มีแต่ความสุขนะครับ สวัสดีครับ